สำหรับพิธีกรรมภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม ตามเทปเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อ ก่อนที่จะประกอบพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยตัวแทนสาธุชนได้จุดเทียนธูปหน้าพระพุทธ พระธรรม และหน้ารูปผู้วายชน จากนั้นกัลยาณมิตรเจมส์ กัลยาณมิตรขวัญนภิส บูเกรน เป็นประธานนำกล่าวคำอุทิศส่วนกุศล ส่วนคณะสงฆ์ได้สวดธรรมนิยาม พร้อมกันนี้ตัวแทนประธานบุญพิธีและคณะเจ้าภาพทั้ง ยี่สิบแปด คณะได้ทอดผ้าบังสุกุล ต่อมาจึงเป็นพิธีถวายมตกภัตตาหาร โดยมีกัลยาณมิตรบุญเลิศโกวิ่ง เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายน้ำปานะมีกัลยาณมิตรหวานธรรม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรปิยฉัตร ฉายรถี กัลยาณมิตรปณิชาธรรมชนติชัย เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีกองบุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลา มีกัลยาณมิตรอุดม จุนวงศ์ กัลยาณมิตรพอลล่า มาริแอต เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้นำอธิษฐานจิต ก่อนที่ตัวแทนประธานบุญพิธีทั้งห้าคณะ จะได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในการนี้ประธานสงฆ์ก็ได้ให้ข้อคิดในการสร้างบารมีค่ะ